เบิกอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝาก ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ใบบุญขอหยิบยกเอาประวัติหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในเขตอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องฟังกันครับ ตามที่พี่น้องทางจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นได้ขอไว้ว่าอยากให้ใบบุญเว้าเรื่องความเป็นมาของบ้านปลาค้าวให้ฟังนำแน่ว่าซั่นว่ามีความเป็นมาจังใด ใบบุญได้สืบค้นรวบรวมข้อมูลเบิ่งแล้วเห็นว่าความเป็นมาของชุมชนแห่งนี้น่าสนใจจึงอยากนำเอามาถ่ายทอดส่งต่อสู่พี่สู่น้อง มาครับมาลองไปฟังเบิ่งถึงความเป็นมาของพี่น้องชาวบ้านปลาค้าวอำนาจเจริญการสร้างบ้านแปลงเมืองของเพิ่นว่ามีความเป็นมาจังใด เมื่อประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีถึงสองร้อยปีที่ผ่านมาแล้ว ได้มีพรานเกิดกับพรานสีโท พร้อมกับลูกสมุนเพิ่นได้พากันอพยพครอบครัวมาจากทางเมืองหนองบัวลำพูโดยการนั่งสากก็เดินทางมาตั้งบ้านเฮือนอยู่ที่บ้านคำเฒ่าอำเภอพะนาจังหวัดอุบลราชธานีต่อมาทั้งสองนายพรานเพิ่นก็ได้ออกป่าหาล่าสัตว์ จนกระทั่งมาถึงยังบริเวณละแวกนี้ซึ่งพบว่าเป็นป่าดงใหญ่ผู้คนทั้งหลายในรอบบริเวณพื้นที่ต่างบ่กล้าที่สิเข้ามาเพราะเกรงกลัวย่านต่อเทพาอารักษ์ผีที่เฝ้ารักษาในดงในป่าแห่งนี้ตลอดถึงมีสัตว์ดุร้ายที่ได้อาศัยอยู่ในแถบถิ่นบริเวณ จังบ่มีผู้ใดกล้าเข้ามาล่วงล้ำก้ำกลืน แต่ว่านายพรานทั้งสองเป็นผู้เชี่ยวชาญในการล่าเนื้อล่าสัตว์ ตลอดจนเป็นผู้คงแก่เรียนมีวิชาอาคมอยู่ในตัว จังบ่ได้มีความกลัวเกรงย่านในส่วนนี้ เพิ่นได้พากันเข้ามาพักแรม และก็เข้าไปหาล่าเนื้อในเขตบริเวณป่าลึก ซึ่งเป็นที่ตั้งหมู่บ้านปลาค้าวในปัจจุบันนี้ครับ แถบทินแถวบริเวณนี้แต่ก่อนนั้นมีลำห้วยมีหนองน้ำแล้วก็เป็นที่สัตว์อยู่อาศัยชุกชุมเป็นจำนวนมาก ในลำห้วยที่เป็นคุ้งน้ำลึกคนในท้องถิ่นเพิ่นเอิ้นว่ากุด ในกุดนั่นก็มีปลาค้าวซึ่งเป็นปลาเนื้ออ่อนชนิดหนึ่งอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากมีขนาดโตใหญ่ สองนายพรานเพิ่นเห็นว่าตรงนี้มองนี่เป็นที่อุดมสมบูรณ์จังได้พากันลงความเห็นและก็ได้พากันกลับไปอพยพครัวเฮือนเข้ามาตั้งถิ่นฐานยังบริเวณป่าแห่งนี้ แล้วก็ด้วยบริเวณตั้งหมู่บ้านหรือว่าตั้งลกหลักปักฐานมีปลาค้าวหลายเพิ่นก็จังได้ให้ชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ว่าบ้านกุดปลาค้าวซึ่งต่อมาการเอิ้นบ้านกุดปลาค้าวก็ได้เหี่ยนลงสั่นลงเหลือแต่เพียงคำว่าบ้านปลาค้าวมาจนถึงปัจจุบัน ในตอนแรกๆของการตั้งบ้านบ่ได้ตั้งอยู่ร่วมกันว่าซั่นเพิ่นว่าพรานสีโทได้แยกโตไปตั้งบ้านอยู่ที่ป่าดงใกล้ๆกันเอิ้นว่าบ้านดงสีโทแต่ว่าพรานทั้งสองเพิ่นก็ยังไปมาหาสู่แล้วก็ได้ร่วมกันออกล่าเนื้อล่าสัตว์นำกันเรื่อยมา ในครั้งหนึ่งสองนายพรานเพิ่นได้พากันไปไล่ล่าช้างแล้วก็ไล่ลงไปทางพุ่นล่ะครับด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้านบริเวณนั้นจังได้มีชื่อเอิ้นว่าท่าดอนไล ตรงหนองที่พรานพุ่งเหลาใส่ช้างจังได้เอิ้นหนองบักเหลา พรานทั้งสองกับสมุนเมื่อเพิ่นได้สร้างหรือว่าจับช้างได้แล้วเพิ่นก็ได้แบ่งเนื้อช้างกันพรานสีโท อยากได้ส่วนหัวกลับเมื่อบ้าน จังเตรียมหาบค้อนเอาแต่เมื่อสิหาบค้อนก็กลับว่า ช้างมีน้ำหนักมากเกินกว่าพรานสีโทสิเอาน้ำกลับไปได้ จังจำใจต้องถิ่มหัวช้างไว้อยู่หม่องหันและก็กลายเป็นที่มาของชื่อธงหัวช้าง จนกระทั่งปัจจุบัน ต่อมาเมื่อมีผู้คนได้อพยพโยกย้ายเข้ามาอยู่อาศัยร่วมกัน จังเกิดมีหมู่บ้านรอบๆข้างๆบ่ห่างไกลกันจักเท่าใดขึ้นอีกหลายหมู่บ้าน จังเช่นบ้านหนองน้ำเทียงบ้านดอนกอบ้านนาดีบ้านทอนใหญ่ บ้านดอนชี่บ้านดอนชาติ บ้านหนองลุ่มพุกเป็นต้น หมู่บ้านปลาค้าวเป็นหมู่บ้านเผ่าผู้ไทยที่ฮักความสงบชอบความสนุกสนาน มีงานฝีมือเป็นเลิศมีวัฒนธรรมที่ลือชื่อคือหมอลำมีทุนวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงคืองานแกะสลักตุ๊กตาไม้บักมี่หรือว่าไม้ขนุน ชาวบ้านชาวชุมชนเพิ่นก็สิเป็นผู้มีความชำนิชำนาญในด้านการทอผ้าฝ้ายผ้าไหมผ้าขิดหมอนขิด หมอนบักอื้อและก็การถักเสื่อไหมพรม รวมไปถึงมีชื่อเสียงในด้านการแสดงดนตรีบ่ว่าสิเป็นหมอลำกลองยาวความสามารถในการขับร้องสารพันยะ บทกล่อมลูกลำพญาสอยเป่าแค้นและก็ดีดพิณ ปัจจุบันนี้ในหมู่บ้านก็ยังมีคณะหมอลำที่มีชื่อเสียงโด่งดังขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศในแถบถิ่นดินอีสาน เอิ่นว่านำรายได้เข้ามาสู่บ้านปีละหลายล้านบาท แต่ละปีก็สิมีบุญประเพณีที่สำคัญ คือบุญบั้งไฟบุญมหาชาติและก็บุญลอยกระทงประจำปีของตำบล ปัจจุบันหมู่บ้านปากข่าวแบ่งเขตการปกครองออกเป็นสี่หมู่บ้านมีสองวัดนำกัน คือวัดศรีโพชัยกับวัดชิมพี นอกจากนี้ก็มีโรงเรียนอยู่สองโรง คือโรงเรียนปากข่าวหนองน้ำเทียงกับโรงเรียนปากข่าววิทยานุสรณ์ มีสถานที่ชุมชนให้ความเคารพนับถือนั่นก็คือดอนหอเจ้าปู บ้านปากข่าวแห่งนี้ด้านทิศเหนือก็ติดต่อกับเขตตำบลเลาพ่วน อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ฝั่งด้านทิศตะวันออกก็ติดกับเขตตำบลไม้กรอำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญ ฝั่งด้านทิศตะวันตกก็ติดกับเขตตำบลหนองมะแซว จังหวัดอำนาจเจริญฝั่งด้านทิศใต้ก็ติดกับเขตอำเภอ ลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ชุมชนแห่งนี้เพิ่นได้พากันจัดตั้งกลุ่มอาชีพ เป็นการเพิ่มการเสริมรายได้ ในครัวเรือนขึ้น บ่ว่าสิเป็นกลุ่มการเฮ็ดธูปที่ได้ส่งออกไปจำหน่ายในทั่วประเทศ นอกจากการเฮ็ดธูปในชุมชน ผู้คนก็ยังมีการผลิตผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น ประจำชุมชนอีกนำนั่นก็คือการ ทอผ้าหรือว่าตำหูกตำนาคนั่นแหละครับ จัดเป็นกลุ่มทอผ้า ซึ่งมีลายดอกสะแบงที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชุมชน เพราะว่าดอกสะแบงนี่เป็นไม้ยืนต้นที่มีอยู่หลายในแถบบริเวณพื้นที่เพิ่นจังได้นำมาเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นลวดลายในการผลิตผลิตภัณฑ์ประจำชุมชนประจำหมู่บ้านต้นสะแบงก็สิขึ้นอยู่ตามไร่นาซึ่งมีลักษณะผลก็คล้ายๆกันกับหน่วยหรือว่าลูกต้นยางนานี่แหละครับจึงถูกนำมาถักทอ จนกลายเป็นลายทอผ้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำชุมชน ประชาชนส่วนใหญ่ก็สิเฮ็ดงานด้านหัตถกรรมในครัวเรือนหากยามว่างจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็สิพากันซ้อมการแสดงหมอลำซึ่งมีคณะหมอลำอยู่ในหมู่บ้าน ปัจจุบันหมู่บ้านปลาค้าวเป็นที่รู้จักกันในนามหมู่บ้านหมอลำครับ สถานที่ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านชาวชุมชนปลาค้าวและก็ชุมชนใกล้เคียงก็คือตูบปูตาและก็วัดศรีโพชัย ซึ่งเป็นวัดที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนกับวัดที่มีความผูกพันกันมาแต่ยาวโดนและก็ยังมีวิหารที่ประดิษฐานของพระเจ้าใหญ่ศรีโพชัย ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของ ชาวอำนาจเจริญ อันนี้คือความเป็นไปเป็นมาของพี่น้องชาวบ้านปลาค้าวอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ใบบุญได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟัง หากว่าพี่น้องอยากเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวเที่ยวชมในวิถีชีวิตของชาวบ้านก็แวะเวียนไปได้ครับ ซึ่งบ้านปลาค้าวนี่ก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับบ่ไกลบ่ไกล ใบบุญได้บอกได้เล่าได้เว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็สิได้อำลาพาจากละครับฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราวของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ